ผมเพิ่งพูดในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์เศรษฐกิจระดับมหภาคผมจะเอาข้อมูลทางโหราศาสตร์เข้ามาเกี่ยวพันให้ฟังน่าสนใจมากท่านผู้ชมครับเชื่อหรือไม่เชื่อกันแล้วแต่แต่ว่าเป็นบทพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้วตั้ง 84 ปีที่แล้วหลังสงครามโลกครั้งที่ 2ผมอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังไว้เป็นเกร็ดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเศรษฐศาสตร์ที่เรียนมาทางตะวันตกและไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ในทางโหราศาสตร์ช่วงนี้เกิดปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าดาวมฤตยูและดาวพฤหัสมาโคจรพบกันในราศีพฤษภอีกครั้งในรอบ 84 ปีซึ่งตรงกับสงครามโลกครั้งที่ 2 พอดีโดยราศีพฤษภนั้นเป็นราศีด้านการเงินการคลังของประเทศไทยและของโลกจึงต้องมีเรื่องที่ต้องพิจารณาเรื่องค่าเงินและทองคำในช่วงสงครามมากที่สุดท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าครับ 84 ปีที่แล้วตอนนั้นราคาทองคำก็ผันผวนมากมีเงินเฟ้อทะยานทั่วโลก 84 ปีที่แล้วข้าวของแพงอย่างมหาศาลแรงกดดันก่อให้เกิดสงครามโลกบานปลายไปเรื่อยๆจนจบลงด้วยการที่อเมริกาไปทิ้งระเบิดที่ฮิโรชิมาและนางาซากิในญี่ปุ่นและหลังสงครามโลกก็เลยทำให้เงินดอลลาร์อเมริกาเป็นเงินสกุลหลักของโลกแต่ท่านผู้ชมครับตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนเพราะประเทศมหาอำนาจมีอาวุธร้ายแรงในเทคโนโลยีตอนนี้ไม่แพ้กันเลยแต่มฤตยูมันเป็นดาวแห่งการพลิกผันและคาดไม่ถึงคือดาวมฤตยูคือเป็นดาวเขาเรียกดาวเฉพาะตัวดาวแล้วแต่อารมณ์ตัวเองดาวพฤหัสเนี่ยความหมายของมันคือทองคำเงินดอลลาร์สหรัฐที่ครองอำนาจมายาวนานถึง 84 ปีอย่าไปปักใจนะครับว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอาจจะเกิดการพลิกขั้วความเจริญรุ่งโรจน์กำลังจะย้ายจากโลกตะวันตกมาที่โลกตะวันออกละเหตุการณ์เช่นนี้ทำให้ผมนึกถึงย้อนกลับไปถึงคำว่าญาณหรือปาฏิหาริย์ท่านผู้ชมครับใช่ผมกำลังจะพูดถึงองค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัว 2542 25 ปีที่แล้วเป็นต้นมาหลวงตามหาบัวท่านรู้ล่วงหน้าท่านผู้ชมที่ติดตามหลวงตามหาบัวมาละข่าวก็จะเชื่อเหมือนผมเชื่อยิ่งผมเป็นลูกศิษย์ของท่านด้วยเพราะผมเชื่อในญาณของพ่อแม่อาจารย์องค์นี้ว่าท่านเห็นอนาคตข้างหน้าเพียงแต่ท่านไม่พูด 25 ปีที่แล้วหลวงตาส่งสัญญาณให้จัดเงินกองทุนทองคำผ้าป่าช่วยชาติเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศเพิ่มเติมกับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติท่านผู้ชมรู้ป่ะครับมีทองคำจากผ้าป่าช่วยชาติมาถึง13 ตัน 13,000 กิโลผมยังจำได้ตอนที่ท่านระดมทองคำช่วยชาตินั้นในช่วงต้นท่านบอกให้เอาทั้งดอลลาร์และทองคำผ่านไปไม่กี่อาทิตย์ท่านบอกให้ทิ้งดอลลาร์ไปเลยเหมือนท่านรู้ท่านเอาทองคำอย่างเดียวผมยังจำได้ในยุคนั้นคำถามท่านผู้ชม 25 ปีที่แล้วท่านรู้ได้ยังไงว่าทองคำที่ท่านระดมมาเมื่อ 25 ปีที่แล้วอ่ะวันนี้มันจะตกบาทละ 40,000 กว่าบาทท่านรู้ได้ยังไงถ้าไม่ใช่ญาณส่วนตัวของท่านจะเป็นญาณสมาบัติหรือไงผมไม่รู้แต่ผมรู้แต่ว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ระดับหลวงตามหาบัวหลวงปู่ชอบฐานสโมหลวงปู่ฟั่นอาจารย์โรพวกนี้หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเนี่ยท่านเห็นอนาคตหลวงตาท่านถึงมาให้สะสมทองคำไงล่ะทุกคนตอนนั้นไม่เข้าใจว่าทำไมท่านเอาจริงเอาจังกับทองคำมากผมขนาดไปกราบท่านตอนช่วงที่ท่านระดมทองคำช่วยชาติมีพ่อแม่ครูอาจารย์ซึ่งเป็นฝรั่งพระอาจารย์เชอรี่ท่านน่าจะเป็นอรหันต์ไปเรียบร้อยแล้วท่านยังมีชีวิตอยู่ผมจำได้เลยผมยังไม่ทันเข้าหาท่านที่ท่านหลวงตาที่กุฏิเลยยืนรออยู่รอจังหวะคนจู่ๆพระอาจารย์เชอรี่ท่านโผล่มาจากข้างๆหลืบต้นไม้สนธิผมตกกระจายยกมือไหว้ท่านไหนถอดเสื้อดิผมก็แกะสร้อยทองคำมาเก็บไว้ทำไมถอดออกมาให้หมดเดี๋ยวไปถวายหลวงตาเลยนะอย่าให้ขาดนะเป็นอย่างนี้จริงๆถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเมื่อกองทุนหลวงตามหาบัวมอบทองคำให้แบงก์ชาติแล้ว 13.1 ตันคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่วะท่านผู้ชมราคาปัจจุบัน 34,400 ล้านบาทผมถามคนพ่อคนแม่นักการเมืองทุกวันนี้ถามคุณทักษิณชินวัตรถามทุกคนเลยพวกคุณมึงมีปัญญาหรือเปล่าที่จะทำให้ประเทศไทยเหมือนกับที่พ่อแม่ครูอาจารย์ได้ทำให้ประเทศไทยสังคมไทยอังคารที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาธนาคารแห่งประเทศไทยเพิ่งรับมอบทองคำจำนวน 12.5 กิโลกรัมราคาปัจจุบันบาทละ 40,000 ตีเป็นเงินประมาณ 32 ล้าน8แสนบาทจากหลวงปู่คลาดครุธรรมโมวัดป่าบ้านใหม่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาธนาคารแห่งประเทศไทยได้รับมอบทองคำและเงินตราต่างประเทศจากกองทุนหลวงตามหาบัวรวมทั้งสิ้นแบ่งเป็นทองคำแท่งน้ำหนักรวม 13,117.339 กิโลกรัมเงินตราต่างประเทศอีกประมาณ 10 ล้านเหรียญสหรัฐเท่ากับว่าทรัพย์สินที่ได้รับมอบมาจากกองทุนหลวงตามหาบัวตอนนี้คิดในราคาทองคำปัจจุบันคือ 34,800 ล้านบาทช่วงราคาทองคำค่อนข้างผันผวนเพราะมีการปล่อยข่าวว่ามีการเจรจายุติสงครามกันได้ท่านผู้ชมครับเชื่อผมผมฟันตรงไปเลยในเงื่อนไขภูมิรัฐศาสตร์สันติภาพไม่เกิดขึ้นหรอกครับจะมีการเผชิญหน้าบางพื้นที่มีการปะทะกันอยู่แล้วก็จะขยายการปะทะกันขึ้นมาอเมริกาก็จะยุยงส่งเสริมเพื่อหาเรื่องสร้างสงครามเพื่อให้ไม่เกิดการชักดาบเรื่องนิ่งตัวเองอเมริกาก็จะอยู่เบื้องหลังประเทศโง่ๆอย่างเช่นยูเครนหรือประเทศโง่ๆอย่างเช่นฟิลิปปินส์หรือคนที่รับใช้อเมริกาอย่างโง่ๆเช่นญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เพื่อมาชนกับจีนยังไงก็ตามการปะทะเผชิญหน้ากันจะต้องเกิดขึ้นและเกิดขึ้นยาวและ มีแต่รุนแรงมากขึ้นทุกวัน อาจจะมีช่วงยุคที่มันชะลอตัวเพราะว่าอาจจะมีคนเสนอว่าเฮ้ยมานั่งคุยกันสันติภาพกันได้ไหมเหมือนกับอิสราเอลพยายามคุยสันติภาพฮามาสตอนนี้และนี่คือช่วงที่ทองคำจะตกอย่าไปตกใจท่านผู้ชมถือเอาไว้ดีซะอีกช่วงทองคำตกซื้อเก็บเอาไว้เลยในระยะยาวแล้วด้วยเงื่อนไขทางภูมิรัฐศาสตร์และปัจจัยที่บีบรัดให้อเมริกาต้องพยายามรักษามูลค่าเงินดอลลาร์รวมไปถึงธุรกิจปิโตรเลียมอุตสาหกรรมทางการทหารของตนอเมริกามันเป็นอันธพาลโลกอ่ะเป็นหนี้เขาทั่วโลกก็จะชักดาบหนี้เขามันเลยจำเป็นต้องสร้างสถานการณ์ความขัดแย้งให้เกิดขึ้นในหลายภูมิภาคทั่วโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ผมฟันธงได้เลยครับในระยะยาวราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นอีกแน่นอนที่สุดท่านผู้ชมครับมีพระอีกรูปหนึ่งที่ผมเคารพนับถืออย่างสูงคือหลวงปู่ชอบฐานสโมท่านเป็นลูกศิษย์เอกรุ่นแรกหลวงปู่มั่นท่านผู้ชมรู้ไหมฮะท่านเคยเดินทางไปนิวยอร์กอเมริกาเมื่อปี 2534 37 ปีก็ประมาณ 33 ปีที่แล้วท่านเดินอยู่บนแมนฮัตตันนั้นชี้ไปที่ตึก World Trade แล้วบอกว่าต่อไปวันข้างหน้าตึกสูงๆอันเนี้ยคือตึก World Trade อันเนี้ยจะมาลายทลายสิ้นท่านบอกมีเครื่องบินสองลำมาตำตอนนั้นคนฟังก็หัวเราะคิดว่าท่านพูดเล่นๆเอ๊ะพระบ้านนอกพูดภาษาอีสานนะมีพยานเยอะแยะนะท่านผู้ชมครับมีทั้งพระสงฆ์และฆราวาสอีก10 ปีต่อมาปรากฏเกิดเหตุการณ์ก่อวินาศกรรมครั้งประวัติศาสตร์ที่อเมริกาจริงๆผมเอารูปหลวงปู่ชอบมาให้ดูนะฮะหลวงตามหาบัวเนี่ยท่านเรียกหลวงปู่ชอบว่าอาจารย์เพราะท่านเป็นศิษย์รุ่นน้องก็เลยทำให้คนต้องค้นหาคำทำนายเพิ่มเติมในปี 2534 หรือ 30 ปีที่แล้วของหลวงปู่ชอบฐานสโมท่านบอกเพิ่มเติมว่าสงครามโลกครั้งที่ 3 จะเกิดขึ้น เมื่อไหร่ท่านพูดท่านบอกเมื่อแขกรวมตัวกันหันมาสู้อเมริกาและอังกฤษตอนนั้นจะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 จะเกิดการยิงปรมาณูจำนวนมากแล้วท่านก็บอกเลยไอ้เกาะแมนฮัตตันที่ท่านเดินที่เขานิมนต์ท่านไปเนี่ยมันจะจมหายลงไปในทะเลยุโรปอเมริกาจะกลายเป็นยากจนแต่ตอนนั้นหลวงปู่ท่านบอกท่านไม่อยู่แล้วแต่พระที่อยู่หลายรูปยังมีชีวิตอยู่ก็จะได้เห็นจริงๆหลวงปู่ชอบท่านพูดต่อไปนะฮะท่านบอกหลังสงครามแล้วอาหารและน้ำจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะหลังปรมาณูลงแล้วมันเป็นพิษไปหมดท่านบอกประเทศในเพื่อนบ้านเราจะเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของโลกจะมีความมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองขอให้รักษาที่ดินทำกินให้ดีท่านผู้ชมครับที่ผมเล่ามานี้ไม่ใช่เพราะผมงมงายหรือเชื่อเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แบบไร้เหตุผลแต่จะเตือนให้ท่านผู้ชมทราบว่าหากสมมติสงครามครั้งใหญ่โลกเกิดขึ้นมาจริงๆและเกิดขึ้นจริงๆจากความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งอเมริกายอมไม่ได้อเมริกาต้องการเกิดสงครามจะเกิดด้วยวิธีใดก็ตามเพื่อที่จะได้ล้างหนี้ไงท่านผู้ชมนี่คือความเห็นแก่ตัวของฝรั่งของไอ้พวกผิวขาวระยำตำบอลพวกนี้ถ้าสงครามเกิดขึ้นจริงทองคำในตลาดอนุพันธ์ไม่มีความหมาย อินเทอร์เน็ตก็เจ๊งเพราะเคเบิลใต้น้ำถูกทำลายเงินดิจิทัลบิตคอยน์ก็เจ๊งเงินสดธนบัตรอาจไม่มีความหมายกลายเป็นกระดาษใบหนึ่งด้วยเหตุนี้ท่านผู้ชมครับแหล่งอาหารเพาะปลูกสำคัญมากแหล่งน้ำสำคัญมากโซลาร์เซลล์ก็ควรต้องติดเอาไว้ในวันนี้เพราะคำสอนของหม่อมเจ้าสิทธิพรกฤษดากรหรือบิดาแห่งการเกษตรไทยเคยสอนว่าเงินทองเป็นของมายาแต่ข้าวปลานิสิจึงเป็นของจริงก็จะเป็นจริงในวันนั้นถ้าใครท่านผู้ชมครับจะสะสมทองคำควรจะเป็นทองคำแท่งหรือจะแบ่งเป็นทองคำเล็กๆหลายๆแท่งสะดวกใช้ในการแลกเปลี่ยนในยามสงครามได้ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม